แนะนำวิธีการปฏิบัติตนในการเรียนภาคเรียนฤดูร้อนผ่านระบบ Online ขั้นตอนที่ 1 การลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน LINE Group Google Form ในช่วงวันที่ 23 ถึง 31 มีนาคม การสแกน QR Code ให้ไปที่หน้าเพจวิทยาลัย และไปที่โพสต์ปักหมุดบนสุดของเพจ เข้าไปที่รูปภาพ QR Code ของสาขา และบันทึกภาพ QR Code ของสาขาที่ตนเองเรียนอยู่ การเรียนเริ่มวันที่ 5 เมษายน ขั้นตอนการปฏิบัติตน ขั้นตอนที่ 1 เข้ามารอในห้องเรียนไลฟ์ก่อนเวลาเรียน 5 นาที หรือในกรณีที่ไม่ได้เป็นการสอนแบบไลฟ์ให้เข้าชมคลิปตามเวลาที่กำหนด ขั้นตอนที่ 2 จะมีการเช็คชื่อผ่าน 3 วิธี คือ 1. ผ่านไลฟ์แชทหรืออัดคลิป 2. ผ่านการส่งงานในเวลาที่กำหนด 3. ผ่านการลงชื่อและสรุปหลังเรียนบน Google Classroom ถ้านักเรียนไม่ทำตามเงื่อนไขนี้ จะถูกเช็คว่าขาดเรียน การสอบการประเมิน จะมีการสอบออนไลน์ตามดุลพินิจของครูผู้สอน วิชาปฏิบัติ จะมีการเรียนการสอนในส่วนของทฤษฎีก่อน ในส่วนของปฏิบัติ จะมีการสอนชดเชย เมื่อการเรียนการสอนเข้าสู่สภาวะปกติ โดยจะชดเชยในวันเสาร์ นักศึกษาอย่าลืมปฏิบัติตัวตามที่แนะนำด้วยนะครับ